บริษัทเนี่ยเตรียมการที่จะมีการประชุมคณะกรรมการนะฮะเพื่ออนุมัติและประกาศงบงวดไตรมาส 3 รายได้จากการให้บริการทางการแพทย์นั้นน่าจะออกมาเติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ไตรมาสก่อนหน้า โดยเป็นผลมาจากผู้ป่วยนอกนะครับหรือว่า OPD ที่มีการเข้ามาใช้บริการหนาแน่น รวมถึงผู้ป่วยในก็คือตัว IPD มีอัตราการครองเตียงนะฮะสูงถึง 70% ด้วยกัน
แรงขับเคลื่อนที่ดีจากฐานผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับที่เพิ่มขึ้น โดยจำนวนเคสของผู้ป่วยนะครับก็มีเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเป็นตัวเลข 2 หลักเลยนะครับในแง่ของการเติบโตนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยจากประเทศกาตาร์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มหลักของผู้ป่วยที่มาจากตะวันออกกลางนะครับก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะมากนะครับและผู้ป่วยจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยจาก ประเทศเมียนมานะครับที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในช่วง 6 เดือนแรกนะครับก็มีรายได้รวมแล้วนะครับ 2,575 ล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าฐานผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยทรงตัว และฐานผู้ป่วยชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยในช่วง 9 เดือนแรกนะครับมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 26-27% ของรายได้โดยรวมนะครับซึ่งก็สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ระดับประมาณสัก 25% ด้วยกันนะครับ
ทางฝ้าของนักวิเคราะห์เองจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตินี่นะฮะก็ระบุเป็นคำแนะนำซื้อหุ้น PR9 นะให้ราคาเป้าหมายไว้น่าสนใจสูงถึง 31 บาทต่อหุ้นด้วยกัน
ครับ
ก็คาดการผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 3 นะครับตัวกำไรสุทธิจะออกมาอยู่ที่ 214 ล้านบาท
ขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็ระบุคำแนะนำเป็นซื้อสำหรับหุ้น PR9 นะครับให้ราคานะครับเป้าหมายอยู่ที่ 30 บาทด้วยกันขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยก็คงคำแนะนำซื้อเช่นกันนะครับให้ราคาพื้นฐานนะครับ12 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ 29 บาท 70 สตางค์ด้วยกันนะครับถ้าดูจากราคากระดานปัจจุบันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดอยู่ที่ 23 บาท 60 ก็ถือว่ามีอัพไซด์อยู่เยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ
กรณีของโรงพยาบาลพระราม 9 ล่าสุดก็มีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับผลการงานในงวดไตรมาส 3 นะครับ ซึ่งทางคุณคมาพรธรรมพิพิธรองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงินและฝ่ายบริหารของทางโรงพยาบาลพระราม 9 หรือ PR9 ก็เปิดเผยนะครับว่าบริษัทเนี่ยเตรียมการที่จะมีการประชุมคณะกรรมการนะฮะเพื่ออนุมัติและประกาศงบงวดไตรมาส 3 ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้โดยภาพรวมรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์นั้นน่าจะออกมาเติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ไตรมาสก่อนหน้า โดยเป็นผลมาจากผู้ป่วยนอกนะครับหรือว่า OPD ที่มีการเข้ามาใช้บริการหนาแน่น รวมถึงผู้ป่วยในก็คือตัว IPD มีอัตราการครองเตียงนะฮะสูงถึง 70% ด้วยกัน
นะครับก็นอกจากนี้ฮะในช่วงไตรมาส 3 ก็ได้มีการแรงขับเคลื่อนที่ดีจากฐานผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับที่เพิ่มขึ้น โดยจำนวนเคสของผู้ป่วยนะครับก็มีเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเป็นตัวเลข 2 หลักเลยนะครับในแง่ของการเติบโตนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยจากประเทศกาตาร์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มหลักของผู้ป่วยที่มาจากตะวันออกกลางนะครับก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะมากนะครับและผู้ป่วยจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยจาก ประเทศเมียนมานะครับที่เพิ่มขึ้นและผู้ป่วยอีกจากหลายประเทศนะครับที่เข้ามารักษาทางการแพทย์กับโรงพยาบาลพระราม 9 มากขึ้นนะครับอันนี้คือในช่วงของไตรมาส 3 นะครับขณะการไตรมาส 4 นะครับก็มั่นใจนะครับว่ารายได้จากการให้บริการทางการแพทย์จะมีการเติบโตจากช่วงเดียวกันของปีก่อนและก็ช่วงเดียวกันจากช่วงไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับเนื่องจากว่าผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยมีการขยายตัวมากเป็นพิเศษเพราะมีการเข้ารับบริการตรวจสุขภาพประจำปีและหากไม่มีเหตุการณ์สำคัญใดที่เกิดขึ้นนะฮะเพิ่มเติมก็มองว่าผู้ป่วยต่างชาติน่าจะเติบโตได้ดีในช่วงของไตรมาส 4 ด้วยนะครับ
และภาพรวมของทั้งปีปีนี้เป็นไงฮะ
ครับ ก็ทั้งปีก็บริษัทมีการคาดการณ์นะครับว่าจะสามารถผลักดันรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์นะครับโดยรวมนะครับเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักนะครับเมื่อเทียบกับปี 2567 นะครับที่มีรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์นะครับอยู่ที่ 4,745 ล้านบาทนะครับซึ่งในช่วง 6 เดือนแรกนะครับก็มีรายได้รวมแล้วนะครับ 2,575 ล้านบาทนะครับเนื่องจากว่าฐานผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยทรงตัวและฐานผู้ป่วยชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยในช่วง 9 เดือนแรกนะครับมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 26-27% ของรายได้โดยรวมนะครับซึ่งก็สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ระดับประมาณสัก 25% ด้วยกันนะครับ
ทางฝ้าของนักวิเคราะห์เองจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตินี่นะฮะก็ระบุเป็นคำแนะนำซื้อหุ้น PR9 นะให้ราคาเป้าหมายไว้น่าสนใจสูงถึง 31 บาทต่อหุ้นด้วยกัน
ครับ
ก็คาดการผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 3 นะครับตัวกำไรสุทธิจะออกมาอยู่ที่ 214 ล้านบาทก็ขยายตัวขึ้นราว 3% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและ 18% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าขณะที่ตัวรายได้รวมนะครับคาดการไว้จะอยู่ที่ 1,360 ล้านบาทก็เติบโตขึ้นราว 11% นะครับเมื่อเทียบเป็น year on year แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวผลประกอบการในงวดไตรมาส 4 เองจะมีกำไรนะฮะที่เติบโต อย่างต่อเนื่อง โดยทาง PR9 ยังคงเน้นเจาะตลาดผู้ป่วยต่างชาติในตลาดใหม่โดยตั้งเป้าหมายให้รายได้จากผู้ป่วยต่างชาตินะครับมีการขยับสัดส่วนขึ้นมาเป็น 30% ของรายได้รวมทั้งหมดครับ
ครับขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็ระบุคำแนะนำเป็นซื้อสำหรับหุ้น PR9 นะครับให้ราคานะครับเป้าหมายอยู่ที่ 30 บาทด้วยกันขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยก็คงคำแนะนำซื้อเช่นกันนะครับให้ราคาพื้นฐานนะครับ12 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ 29 บาท 70 สตางค์ด้วยกันนะครับถ้าดูจากราคากระดานปัจจุบันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดอยู่ที่ 23 บาท 60 ก็ถือว่ามีอัพไซด์อยู่เยอะเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบนะครับก็เป็นการแกว่งตัวตามแรงซื้อแรงขายแล้วก็ดูถ้าภาพใหญ่เนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมานะฮะอยู่เล็กน้อยสำหรับราคาหุ้น
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะการส่งสัญญาณเกี่ยวกับผลประกอบการที่ก็ดูแล้วไตรมาส 3 ไตรมาส 4 อย่างน้อยเนี่ยช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะได้เห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าภาวะตลาดเป็นใจนะก็คือไม่แย่ไปกว่าสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
นะก็เชื่อได้ว่าตัวผลประกอบการนะฮะที่กำลังจะออกมาน่าจะเป็นปัจจัย
ครับ
สนับสนุนราคาหุ้นได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ PR9 ก็ในบรรดาโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยก็ดู PR9 ยังเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการเติบโตนะฮะสูง
ใช่
เพราะว่าถ้าไปเทียบกับโรงพยาบาลใหญ่อื่นๆเนี่ยคือตรงนั้นฐานเขาใหญ่มหึมาอยู่แล้ว
อือฮึ อ่าใช่
งั้นไอ้ฐานใหญ่มหึมาเนี่ยมันจะสร้างการเติบโตก็ถือว่าค่อนข้างจะยากลำบาก
อือฮึ อ่าใช่
นะฉะนั้น PR9 เองก็ถือว่าอยู่ในจุดเริ่มต้น
ครับ
นะก็ลองศึกษาข้อมูลกันดูนะครับ
ครับ